เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางวันเพ็ญชาวน่าน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รายวิชาภาษาไทย โรงเรียนบ้านบวกค้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง การพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน สระลดรูป สระเปลี่ยนรูป ด้วยกิจกรรมวงล้อสระ ตามแนว Brain Based Learning ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ความเป็นมาและความสำคัญของการพัฒนานวัตกรรม จากการจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ของโรงเรียนบ้านบวกค้าง พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีปัญหาในเรื่องการอ่านการเขียน ในสระลดรูป เปลี่ยนรูป เมื่อมีตัวสะกด เพราะสระเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงไป จึงส่งผลให้ผู้เรียนไม่สามารถอ่านประสมคำในสระที่มีการเปลี่ยนแปลงไป เมื่อมีตัวสะกดได้ ครูผู้สอนจึงมีความสนใจที่จะพัฒนาประสบการณ์ทางภาษาให้กับนักเรียนในเรื่องการอ่านสระที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเมื่อมีตัวสะกด โดยใช้สื่อนวัตกรรมวงล้อ หัดอ่านสระลดรูป เปลี่ยนรูป ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่หลักสูตรได้กำหนดไว้ ช่วยเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ให้สูงขึ้นต่อไป วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบความสามารถด้านการอ่าน การเขียน สระลดรูป สระเปลี่ยนรูป ทั้งก่อนและหลังการใช้ด้วยกิจกรรมวงล้อสระ ตามแนว Brain Based Learning ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สอง เพื่อสร้างกิจกรรมการเรียนรู้โดยผ่านกิจกรรม Brain Based Learning BBL ควบคู่กับการใช้สื่อวงล้อสระ ขอบเขตกลุ่มเป้าหมายด้านเนื้อหา ด้านระยะเวลาดำเนินการ ขอบเขตด้านประชากรกลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านบวกค้าง จำนวน สิบสาม คน ด้านเนื้อหา คำสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูป ที่ใช้ในการจัดทำวงล้อ เป็นคำจากหนังสือเรียนสาระการเรียนรู้ภาษาไทย หลักการใช้ภาษา วรรณคดีและวรรณกรรม และคำพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรอิสระ กิจกรรมการเรียนรู้โดยผ่านกิจกรรม Brain Based Learning ควบคู่กับการใช้สื่อวงล้อสระ ตัวแปรตาม ความสามารถด้านการอ่าน การเขียน สระลดรูป สระเปลี่ยนรูป ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เครื่องมือที่ใช้ในการทำนวัตกรรม หนึ่ง กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรม Brain Based Learning ควบคู่กับการใช้สื่อวงล้อ โดยจัดทำเป็นแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูปสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โดยจัดทำเป็นแผนรายชั่วโมงจำนวน สิบ ชั่วโมง สอง แบบฝึกการอ่านและการเขียน โดยจัดทำร่วมกับแผนรายชั่วโมงจำนวน สิบ ชั่วโมง สาม แบบทดสอบการอ่านและการเขียนจำนวน หนึ่ง ชุด ทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนใช้ชุดเดียวกัน ด้านระยะเวลาดำเนินการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมจำนวน สาม เดือน กรอบแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรม กระบวนการจัดการเรียนรู้โดยใช้ ห้า ขั้นตอนการเรียนรู้แบบ Brain Based Learning หนึ่ง ขั้นเตรียมความพร้อม สอง ขั้นเรียนรู้ สาม ขั้นฝึก สี่ ขั้นสรุป ห้า ขั้นประยุกต์ใช้ ขั้นตอนหรือวิธีการสร้างนวัตกรรม หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอง ศึกษาวิธีการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรม Brain Based Learning สาม กำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ให้สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา และจุดประสงค์การเรียนรู้ในหลักสูตรและเนื้อหา สี่ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรม Brain Based Learning ร่วมกับวงล้อสระ เรื่องสระลดรูป สระเปลี่ยนรูป โดยจัดทำเป็นแผนรายชั่วโมง จำนวน แปด แผน ใช้เวลาทั้งหมด สิบ ชั่วโมง โครงสร้างการจัดการเรียนรู้ ผู้จัดทำได้จัดทำแผนเพื่อประกอบการสอนเรื่องสระเปลี่ยนรูป จำนวนทั้งหมด แปด แผน รวมระยะเวลาในการดำเนินการ สิบ ชั่วโมง แผนที่หนึ่ง สระอะนะจ๊ะเปลี่ยนไป และทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียน แผนที่สอง วงล้อเอ๊ะเอ๊ะ สระเอะเปลี่ยนไป แผนที่สาม สระแอะแปลงร่างเสริมสร้างด้วยวงล้อ แผนที่สี่ สระเออเธอจ๋า แผนที่ห้า วงล้อแปลงกายสระอ แผนที่หก สระโอโอะโอะหายไป แผนที่เจ็ด สระอัวขี้กลัวหนีไป แผนที่แปด วงล้อฮาฮือสระอือเปลี่ยนร่าง ตอนการจัดทำแบบทดสอบก่อนและหลังเรียน หนึ่ง ศึกษาหลักการและเทคนิคในการสร้างแบบทดสอบจากเอกสารการวัดและประเมินผลต่างๆ และศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สระเปลี่ยนรูป สระลดรูป ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอง สร้างแบบทดสอบให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ จำนวนหนึ่งชุด ได้แก่แบบทดสอบก่อนและหลังเรียน เรื่องสระลดรูป สระเปลี่ยนรูป ซึ่งเป็นชุดเดียวกัน มีลักษณะเป็นปรนัย ทั้งหมด สี่ ตัวเลือก จำนวนทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ โดยให้นักเรียนฝึกอ่านเอง ขั้นตอนวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล หนึ่ง ให้นักเรียนทดสอบก่อนเรียนด้วยแบบทดสอบก่อนเรียน เรื่องสระเปลี่ยนรูป สระลดรูป จำนวน ยี่สิบ ข้อ โดยดำเนินการด้วยตนเอง สอง ดำเนินการสอนโดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านการเขียน โดยใช้กิจกรรมวงล้อสระ ตามแนว Brain Based Learning ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม จำนวน สิบ ชั่วโมง จากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหลังเสร็จสิ้นกิจกรรม สาม เมื่อสิ้นสุดการเรียนด้วยแผนการจัดการเรียนรู้ทั้ง สิบ ชั่วโมงแล้ว ให้กลุ่มเป้าหมายทำแบบทดสอบ หลังเรียนเรื่องสระเปลี่ยนรูป สระลดรูป จำนวน ยี่สิบ ข้อ สี่ นำข้อมูลมาวิเคราะห์ แปลผล สรุป และอภิปรายผล แล้วนำผลที่ได้มาเก็บรวบรวมข้อมูล ปฏิทินปฏิบัติงานการสร้างนวัตกรรม ในการสร้างนวัตกรรมจะเริ่มสร้างในเดือนเมษายน ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จนถึงเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สาม เดือน สรุปผลการดำเนินงาน จากการนำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน สระลดรูป สระเปลี่ยนรูป ด้วยกิจกรรมวงล้อสระ ตามแนว Brain Based Learning ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม พบว่าความสามารถในการอ่านและเขียนคำ สระลดรูป และสระเปลี่ยนรูปของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม คะแนนทดสอบหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน โดยมีค่าเฉลี่ยดังนี้ ก่อนเรียนร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด หลังเรียนร้อยละ แปดสิบสี่จุดสองสาม ซึ่งหลังเรียนมีค่าสูงกว่าก่อนเรียน ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ วงล้อสระตามแนว Brain Based Learning เรื่องสระลดรูป สระเปลี่ยนรูปชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม การอุ่นเครื่องหรือการทำกิจกรรมเรียนยิม เป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อให้สมองตื่นตัว เตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้วิชาต่อไป หรือระหว่างชั่วโมง
ไก่อยู่ในตะกร้าพร้อม พร้อม หนึ่งสองสาม
ขั้นนำเสนอความรู้ นักเรียนทุกคนมีความต่างกัน ดังนั้นการนำเสนอความรู้หรือการสอน จึงควรเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นลงมือเรียนรู้ฝึกทำฝึกฝน เปิดโอกาสให้นักเรียนฝึกทำโดยลงมือทดลองใช้ความรู้ด้วยกิจกรรมต่างๆ และควรมีใบงานที่ให้นักเรียนได้ประยุกต์ใช้ความรู้ ขั้นสรุปความรู้ เป็นการนำประสบการณ์ทั้งหมดมาสรุปรวบยอดเป็นความรู้ที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอ่านคำสระอัวมีตัวสะกด ขออัวนอถวน หออัวนอหวน สออัวนอสวน ลออัวนอลวน ขออัวนอทวน นออัวนอนวล ชออัวนอชู
ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านสระเอะเปลี่ยนรูปจากวงล้อนะคะ จอเอะเจ็ด จอเอะดอเจ็ด ดอเอะดอเด็ด บอเอะดอเบ็ด ขอเอะดอเข็ด ขอเอะดอเข็ด ขอ ขอเอะดอเข็ด หอเอะดอเห็ด สอเอะดอส
โอบอนก ชอโอบอชก คอโอบอคบ กอโอบอกบ จอโอบอจบ ดอโอบอดก บอโอบอบอือหือ บออือบือ ดออือดือ จออือจือกออือกือ คออืออือหือ บออือบือ ดออือดือ จออือจือกออือกือ คออือขออัวนอถวน ขออัวนอผวน ขออัวนอขวน บออัวนอบวน ดออัวนอ
การเผยแพร่นวัตกรรม ครูผู้จัดกิจกรรม มีการเผยแพร่นวัตกรรม ในเพจของโรงเรียนบ้านบวกค้าง และเพจความสุขเล็กๆของครูเปิ้ล มีการนำนวัตกรรมเผยแพร่ให้กับครูผู้สอนในโรงเรียนบ้านบวกค้าง ตัวอย่างสื่อนวัตกรรมประกอบการเรียนรู้เรื่องสระลดรูปและเปลี่ยนรูป ผู้จัดทำได้ทำสื่อที่หลากหลาย เช่นสื่อพีระมิด สื่อการอ่าน สื่อป๊อปอัพต่างๆ บรรยากาศในชั้นเรียน การเรียนรู้เรื่องสระลดรูป สระเปลี่ยนรูป จากวงล้อตามแนว Brain Based Learning จะเห็นว่านักเรียนมีความสุขในการเรียนและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ